ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้เราสามารถฉีดไกลโฟเซตได้เลยนะครับผมสวัสดีครับทุกคนพบกับพี่โตอีกแล้วนะครับวันนี้พี่โตมีเทคนิคดีๆเกี่ยวกับการใช้ยาไกลโฟเซตในไร่มันสำปะหลังนะครับผมนี่นะครับผมคือชื่อสามัญไกลโฟเซตนะครับผมอันนี้เป็นยาฆ่าหญ้าชนิดดูดซึมนะครับผม การที่เราจะใช้ไกลโฟเซตเนี่ยเราควรที่จะใช้ให้ถูกช่วงเวลานะครับผมถ้าเราใช้ ไม่ถูกช่วงเวลาเนี่ยมันจะมีผลกระทบและความเสียหายกับมันสำปะหลังของเราเนี่ยค่อนข้างมากนะครับผม แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรครับว่า ช่วงเวลาไหนเหมาะสมที่สุด ที่เราควรที่จะใช้ไกลโฟเซต โดยที่ การที่เราฉีดไกลโฟเซตเนี่ยจะไม่มีผลกระทบกับต้นมันสำปะหลังที่เราปลูกนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูจุดสังเกตที่1กันเลยนะครับ พี่โตได้ทำตัวอย่างไว้ให้ทุกคนได้ดูนะครับผมอันนี้คือตัวอย่างที่1อันนี้ก็คือตัวอย่างที่2นะครับผมส่วนนี้คือตัวอย่างที่3นี่นะครับผม พี่โตอยากให้ทุกคนสังเกตดูตัวอย่างที่พี่โตทำให้ดูนี้นะครับผมจะสังเกตได้ว่าต้นมันสำปะหลังต้นที่1อ่ะที่พี่โตทำตัวอย่างให้ดูเนี่ย ใบของมันสำปะหลังเนี่ยครับผม มันจะหนียอดหญ้าไม่พ้นนะครับผมอันนี้ยอดหญ้าอันนี้ยอดหญ้านะครับผมอันนี้ยอดมันสำปะหลังนี่นะครับผมมันจะอยู่ปนกันอย่างนี้เลยนะครับผมถ้าเป็นแบบนี้นะครับผมพี่โต แนะนำว่าเราไม่ควรใช้ยาไกลโฟเซตนะครับผมถ้าเราฉีดไกลโฟเซตเนี่ยมันจะมีผลกระทบกับมันสำปะหลัง ต้นนี้อย่างแน่นอนนะครับผม อันนี้คือต้นที่2นะครับผมที่พี่โตทำตัวอย่างให้ดูเนี่ยมันก็จะสูงขึ้นมาอีกนิดนึงแต่ถึงแม้ว่ามันจะสูงขึ้นมาอีกนิดนึงก็จริงนะครับผมแต่พี่โตจะให้ทุกคนสังเกตดูใบล่างนี่นะครับผมเวลาที่เราฉีดยาไกลโฟเซตเนี่ยพี่โตอยากให้เราสังเกตดูใบล่างเป็นหลักนะครับผมใบล่างก็คือใบเนี้ยใบที่อยู่ช่วงล่างๆเนี่ย ว่าใบล่างของเขาเนี่ย มันหนี ไอ้เจ้าพวกวัชพืชพวกเนี้ยพ้นแล้วหรือยังนะครับผมจากตัวอย่างที่พี่โตทำให้ดูเนี่ยจะสังเกตได้ว่าใบล่างพวกเนี้ยกับวัชพืชเนี่ยมันอยู่ปนกันเลยนะครับผมถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผม ก็ยังฉีดยาไกลโฟเซตไม่ได้นะครับผม เพราะเวลาที่เราฉีดยาไกลโฟเซตเนี่ยถ้าหญ้าเนี่ยครับผมเนี่ยถ้าพวกหญ้ากับใบมันเนี่ยมันอยู่ปนกันอย่างเงี้ยเวลาที่เราฉีดเนี่ยเราก็จะต้องฉีดโดนใบมันไปด้วยนะครับผมพอฉีดโดนใบมันปุ๊บไอใบมันช่วงล่างนะครับผมมันก็จะดูดยาแล้วก็เอาขึ้นไปแล้วก็จะมีผลกับยอดนะครับผมทำให้ยอดหงิก แล้วก็ทำให้มันเนี่ย หยุดการเจริญเติบโตนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าหญ้ากับใบมัน มีความสูงที่ใกล้เคียงกัน เรายังไม่ควรฉีดนะครับผมอันนี้คือตัวอย่างที่2แล้วก็ตัวอย่างที่3นี่มันก็จะสูงขึ้นมาอีกนิดนึงนี่อันนี้คือตัวอย่างที่3นี่นะครับผมที่พี่โตทำไว้ ถึงแม้ว่ามันสำปะหลังของเราเนี่ยจะสูงเป็น เกือบเมตรเลยนะครับผมแต่ร่างของเขาอะครับผมก็ยังอยู่ปนกับหญ้าอยู่ดีเห็นไหมครับ นี่ไง ถ้าเราฉีดไปปุ๊บเนี่ยหญ้าเดี๋ยวพี่โตให้ดูใกล้ๆเลย นี่ทุกคนเห็นไหมครับว่ายอดหญ้ากับใบมันสำปะหลังเนี่ย มันยังอยู่ปนกันอย่างนี้เลย ถ้ามันเป็นแบบนี้นะครับผมเวลาที่เราฉีดเนี่ยเราก็ต้องฉีดแบบนี้ฟืดมาเพื่อจะให้มันสูงฝ่ายยอดหญ้าโดยปกติของการฉีดยาฆ่าหญ้าเนี่ยเราจะฉีดแบบให้มันสูงฝ่ายยอดหญ้าใช่ไหมครับผมพอมันสูงฝ่ายยอดหญ้าเนี่ยใบมันที่พวกนี้มันก็จะโดนด้วยพอมันโดนด้วยแน่นอนครับผมมันก็จะดูดเอายาดูดซึมของเราเนี่ยเราก็ขึ้นไปไว้ที่ยอดพอขึ้นไปไว้ที่ยอดเสร็จปุ๊บยอดก็จะหงิกแล้วก็จะหยุดการเจริญเติบโตนะครับผมเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่ามันสำปะหลังของเราจะสูงเป็นเมตรอย่างนี้เลยหรือว่าสูงเป็นเมตรฝ่า พี่โตอยากให้ทุกคน สังเกตตรงนี้ครับผมว่าไม่ว่ามันสำปะหลังของเราเนี่ยจะสูงเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับผมจะสูงเป็นเมตรเลย2เมตรหรือกี่เมตรก็แล้วแต่เนี่ย ไม่สำคัญนะครับผมสำคัญอยู่ตรงที่ใบล่างนี่นะครับผมใบล่างนี่สำคัญถ้าใบล่าง อยู่ปนกับหญ้าแล้วเวลาที่เราฉีดเนี่ยเราจะฉีดให้มันทับยอดหญ้าแต่การทับยอดหญ้าเนี่ยมันไปโดนใบมันสำปะหลังของเราด้วยเนี่ย ก็ยังใช้ไกลโฟเซตไม่ได้นะครับผมอันนี้พี่โตแนะนำเลยว่ายังใช้ไม่ได้นะครับผมแล้วแบบไหนที่ใช้ได้ ทุกคนสังเกตดูนะครับผมใบล่างของต้นเนี้ยเนี่ยนะครับผมใบล่างของต้นเนี้ยมันอยู่สูงมากเลยนะครับผมแล้วส่วนยอดหญ้าอยู่แค่นี้เองถ้าเป็นแบบนี้นะครับผมเราสามารถฉีดยาไกลโฟเซตได้เลยนะครับผมนี่ครับผมความสูงของใบล่างมาอยู่อย่างข้างบนนู่นเลยส่วนหญ้าอยู่ตรงนี้ฉีดยังไงก็ไม่มีทางโดนนะครับผมถ้าเราไม่ปล่อยยา แรงจนเกินไปจนยามันฟุ้งกระจายขึ้นไปหายอดเนี่ยยังไงก็ไม่โดนนะครับผม นี่นะครับผมถ้าเป็นแบบนี้สามารถฉีดได้นะครับผมแล้วพี่โตมีอีกเทคนิคหนึ่งนะครับผมที่อยากจะให้ทุกคนได้ดูนะครับผม นี่นะครับผมก็คือ รอยแตกของดินแบบนี้นะครับผม ถ้าเราเห็นรอยแตกของดินแบบนี้ นั่นหมายความว่ามันสำปะหลังของเรามันเริ่มลงหัวแล้วเริ่มมีหัวแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเราสามารถฉีดยาไกลโฟเซตได้แล้วนะครับผม เดี๋ยว พี่โตจะใช้จอบอันเนี้ยเดี๋ยวลองจะคุยให้ดูนะครับผมว่ามันมีหัวแล้วจริงไหมนะครับผม เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมขุดก่อน ขุดเสร็จแล้วครับทุกคนนี่นะครับทุกคนเห็นหัวไหมเอ่ยนี่นะครับผมอันนี้คือหัวนี่นะครับผม ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้เราสามารถฉีดไกลโฟเซตได้เลยนะครับผมเพราะว่า เขามีหัวแล้วนะครับผมเราก็ไม่ต้องไปห่วงเรื่องที่ว่าพอฉีดแล้วเนี่ย มันจะมีผลกระทบกับหัวมันนะครับผมเพราะว่าเขามีหัวแล้วแบบนี้นี่นะครับผมนี่ก็คือจุดสังเกตอีกจุดหนึ่งนะครับผม พี่โตขอแนะนำเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับผมว่า ถ้าเป็นมันสำปะหลังเล็กๆแบบนี้นะครับผมแบบที่พี่โตทำตัวอย่างให้ดูเนี่ยนะครับผม ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้พี่โตแนะนำให้ใช้เป็น กลูโฟซิเนตแทนไปก่อนนะครับผมที่การกำจัดวัชพืชนะครับผม ถ้าเป็นมันสำปะหลังเล็กๆแบบนี้นะครับผม เราควรที่จะใช้มีดหรือว่าใช้จอบนะครับผมตลบออกมาก่อนเลยนี่นะครับผมทำหญ้าเอาหญ้าพวกนี้ให้มันออกมาก่อนนี่ให้มันออกมา จากโคนมันสำปะหลังต้นเล็กๆที่เราจะฉีดก่อนเลยนี่นะครับผมเราแหวกออกมาแบบนี้เลยนี่พอเราแหวกออกมาแบบนี้นะครับผม นี่แหวกมาแบบนี้ พอเราแหวกออกมาแบบนี้นะครับผมจะสังเกตได้ว่ามันสำปะหลังของเราเนี่ยโคนอ่ะมันเริ่มโล่งแล้ว นี่นะครับผม นี่นะครับผมนี่อันนี้คือมันสำปะหลังต้นเล็กๆเลยนะครับผมอายุเนี่ยน่าจะไม่ถึงเดือนนะครับผมตัวอย่างที่พี่โตทำเนี่ย <coughs> แล้วเวลาที่เราฉีดอ่ะเราก็ไม่ฉีดไปใกล้ต้นมันหรือทำให้โดนใบเราจะฉีดแค่นี้พอนี่ฉีดแค่นี้พอนะครับผมฉีดแค่นี้ไล่ไปนี่ฉีดแค่นี้ไล่ไปนะครับผมนี่ก็จะฉีดเนี่ยท้องร่องมันก็จะเป็นร่องอย่างเงี้ยครับผมเราก็จะฉีดไปแค่นี้พอนะครับผมแล้วส่วนที่เหลือส่วนที่มันเหลือตามบริเวณเนี้ยตามบริเวณหลังร่องเนี่ยหรือว่าโคนมันเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยเอาจอบหรือเอามือเนี่ยมาตามเก็บทีหลังนะครับผมเราไม่ต้องฉีดแบบให้มันตายทีเดียวนะครับผมถ้าเราต้องการฉีดให้มันตายทีเดียวเข้าไปยันโคนมันเนี่ย มันจะมีผลกระทบกับต้นมันนะครับผมเราฉีดแค่นี้พอนี่นะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นมันเล็กๆอย่างนี้ย้ำนะครับผมว่าต้องเป็นกลูโฟซิเนตนะครับผมอย่าใช้ไกลโฟเซตนะครับผม ถ้าเราต้องการจะฉีดไกลโฟเซตเนี่ย เราไม่ต้องให้เขาทิ้งใบล่างสูงขนาดนี้ก็ได้นะครับผมให้เราดูยอดหญ้าเป็นเกณฑ์ด้วยนะครับผมถ้ายอดหญ้าเนี่ยมันไม่ได้สูงมากแบบนี้เนี่ยนะครับผม สักประมาณเขาทิ้งใบล่างสักแค่นี้ก็ฉีดได้แล้วนี่นะครับผมใบล่างอยู่ประมาณนี้นะครับผมยอดหญ้าอยู่ประมาณนี้ก็สามารถที่จะฉีดได้แล้วนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมช่วยกดติดตาม กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่โตด้วยนะครับสวัสดีครับ